คือวันนี้ที่ฝนตกลงมาเนี่ยทำให้บ้านหลังหนึ่งพังถล่มลงมาทั้งหลังนะครับในบ้านมีทั้งเด็กแล้วก็คนสูงอายุนะครับแต่ทุกคนเนี่ยรอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับ
เราเป็นไรลูก เป็นไรเปล่า
เป็นจังหวะดินด้านล่างมันอาจจะทรุดด้วยนะฝนตกลงมาอย่างหนักนี่นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิด แถวใกล้ๆบ้านนะฮะเป็นกล้องของร้านโจ๊กตลาดพลูนะฮะใกล้บ้านหลังเกิดเหตุในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับช่วงประมาณ 9 โมงเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับ นี่คือคุณยายเจ้าของบ้านนะยายละเอียดอายุ 75 ปีแกทำงานอยู่ที่ร้านโจ๊ก
ค่ะ
ได้ยินเสียงแบบเหมือนกับโอ้โหไม้มันลั่นแล้วก็พังโครมลงมาที่บ้านเนี่ยแกก็รีบกลับมาดูนะฮะ พร้อมกับเสียงขอความช่วยเหลือของคนในบ้านซึ่งมีอยู่4ชีวิตในบ้านนะครับมีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่นะฮะแต่ทุกคนก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับอย่างคุณยายที่อยู่ในบ้านเนี่ยชื่อคุณยายสมรวยอายุ 62นะฮะบอกเมื่อเช้าฝนตกหนักมากก็นอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละกับหลานอีก3คนรวมเป็น4คนมันมีเสียงไม้ลั่นดังมาก่อนสักพักบ้านพังถล่มทันที นี่โอ้โห
อืม
เห็นไหมดูนั่งอยู่กลางบ้านเห็นไหมฮะ
โอ้โฮ
ขวามือน่ะ แกบอกโชคดีมากมันไม่พังลงมาถล่มทับแกกับหลานๆตั้งสติได้ก็รีบอุ้มหลานออกมาข้างนอกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
น้องเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ฝนมันตกหนักเนาะ
อาครับครับ
มันคลื่นกระแทกลงมาโครมโครมหลานยังนอน3 คน
เออ
ฉันก็ได้สติก็เลยว่าเอาหลานก่อน
ครับ
เสียงสองคนร้องกรี๊ดเลยอ่ะ
เหรออ๋อ
ฉันก็ตกใจว่าเด็กมันร้องก็นึกว่าเสาทับ
ครับผม ครับ
เสามันก็ไม่
อืมอืม
ได้ทับ เด็กมันตกใจอ่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เด็กปลอดภัย3คนเลยไหม
ค่ะปลอดภัย3 คน
อ๋อ
ตอนนี้ทางจังหวัดก็เข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วนะครับทางนายกอบจ.พระนครศรีอยุธยานะฮะสสในพื้นที่ด้วยนะครับในอำเภอด้วยนะครับก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบให้ความช่วยเหลือนะครับเบื้องต้น ได้มีเงินจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการและผู้ด้อยโอกาสเนี่ยมามอบให้ 80,000 นะครับ มีเงินจากอบจ.อีกนะฮะ 40,000 นะครับ แล้วก็มีเงิน ช่วยเหลือรวมแล้วเนี่ยเบื้องต้น 120,000 นะฮะอ๋ออันนี้
ค่ะ
คุณตาละเอียดอายุ 75 เจ้าของบ้านที่ทำงานร้านโจ๊ก
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็นี่ฮะคุณป้าที่อยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนเรื่องของบ้านที่พังถล่มเนี่ยเดี๋ยวทางจังหวัดจะเอาเครื่องจักรมาช่วยขนรื้อย้ายนะฮะ ตอนนี้ก็ประสานการไฟฟ้าให้ตัดไฟไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วจะตั้งเต็นท์ให้เพื่อให้เอาทรัพย์สินที่เก็บคืนมาได้จากในบ้านเนี่ยเอาไปเก็บไว้ชั่วคราวก่อนนะฮะส่วนเรื่องการสร้างบ้านเพื่อจะอยู่กันต่อไปเดี๋ยวค่อยวางแผนกันอีกทีนึง แล้วจะหาห้องเช่าแถวใกล้ๆบ้านให้อยู่อาศัยไปก่อนในช่วงเวลานี้นะครับ